ร่างกายของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ มีองค์ประกอบ อยู่สองส่วน หนึ่ง ส่วนที่เป็นธรรม เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด แบ่งธรรมออกเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มธรรมที่เป็น ธรรม กุศลธรรมา เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กลุ่มที่สองของธรรม เป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นธรรมอกุศลธรรมา รวมกับธรรม อัพยากตาธรรมา รวมกับธรรมที่ไม่ใช่ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นธรรม กิเลสโลภโกรธหลงเป็นความรัก ของธรรมกิเลสเป็นธรรมกลุ่มที่สอง ร่างกายมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ประกอบด้วยส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนของธรรมที่มี ธรรมอยู่สองกลุ่ม ส่วนที่สอง เป็นส่วนของธาตุ มีธาตุละเอียดธาตุหยาบ มีมิติของความหยาบความละเอียดของธาตุ ในทุกระดับ ของมิติ ความละเอียดความหยาบของธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับ ธรรม ทุกธรรม ได้เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหาซึ่งกันและกัน เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมแต่ละธรรมเกิดเป็นธรรมของตนเอง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมที่สามารถดึงดูดบอกเกิดธรรมอื่นๆให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง สร้าง ให้เป็นนิพพานธรรมของตนเอง โดยดึงดูดบอกเกิดธาตุทั้งหมด ของทุกนิพพาน ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรม ที่สามารถดึงดูดบอกเกิด ธรรมอื่นทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม ของตนเอง เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมของธรรม ที่สามารถดึงดูดบอกเกิดธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตนเอง การสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมแต่ละธรรม เป็นการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของธรรมแต่ละธรรม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรมเป็นตำแหน่งศูนย์กลางแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมแต่ละธรรม ที่มีเป้าหมาย สร้างที่สุดแห่งธรรมของแท้ธรรมแต่ละธรรม จากวัตถุดิบ ที่เป็น ธรรมทั้งหมด ธาตุทั้งหมด ของทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ร่างกายของมนุษย์สัตว์ เป็นท่อทานธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ มีธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ6 ธาตุ สิ่งของเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุประกอบด้วยธาตุ ดิน น้ำไฟลมอากาศธาตุ ดวงดาว จักรวาล รังสี แสง เสียง คลื่น ในแต่ละความถี่ ในแต่ละมิติ ของธาตุ ที่หยาบที่ละเอียด ดินน้ำฟ้า พืช เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ ร่างกาย มีธาตุ ที่เป็น ร่างกายของ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ มีธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ รวม5ธาตุ ไม่มีวิญญาณธาตุท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ และแบบไม่มีวิญญาณธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรม ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ ละเอียดกว่าธาตุ ดิน น้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ทั้งธาตุละเอียดธาตุหยาบ ของธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ หยาบกว่าธรรม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรม กุศลธรรมา เป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของ มนุษย์ สัตว์ สิ่งของ ร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกาย ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ร่างกายของพืช เป็นอาหาร เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ยารักษาโรคไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของที่มีกิเลส อยู่ในร่างกาย กิเลสทำให้หลับไหล กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท คุณไสยมนต์ดำเดรัจฉานวิชา กิเลสทำให้เสื่อมสลาย เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้ามาในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าเป็นทรัพย์สมบัติเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่บังคับควบคุมให้ธาตุ ที่อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ อยู่ในอำนาจของกิเลส ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามการบังคับของธรรมกิเลส ซึ่งเป็นสภาพเสื่อมสลาย ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีน้อย มีอยู่ในแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีกิเลสอยู่มาก อยู่ด้านนอก ศูนย์กลางเส้นทางสายกลางร่างกายซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของกิเลสทำให้ ตายจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ขาดแคลนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลสที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน ดึงดูดบอกเกิดธรรมทั้งหมดดึงดูดบอกเกิดธาตุ ทำให้ซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของได้ทำกิเลสจากซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ได้ธาตุ ที่อยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็น ธาตุ ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นกระดูกเลือดเนื้อ เป็นส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมกิเลส ที่บังคับ ควบคุมให้หลับไหล ให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นคุณไสย เป็นมนต์ดำเป็นเดรัจฉานวิชา ให้เสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ เป็นภพภูมิพื้นที่สถานที่ ของธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ ทำให้เกิดเป็นภัย จากธรรมกิเลส เป็นภัยธรรมชาติของธรรมกิเลส เป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ทำให้พืช เสื่อมคุณภาพ ร่างกายของพืช กิเลสเข้าไปอยู่ในร่างกายของพืช เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของพืช ทำให้พืช เสื่อมคุณภาพ กิเลสกำกับบังคับควบคุมธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ของร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ ของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเสื่อมสลายหลับไหล ทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของกิเลสกำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตาม การบังคับควบคุมของกิเลส เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสกทมขอ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมกิเลส ธรรมกิเลสทำให้เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส เป็นภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติเป็นภัยสงคราม เป็นภัยขาดแคลนอาหารที่เป็นพืช เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่กิเลสไม่ให้รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่ให้รู้เห็นว่ากิเลส ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลับไหล เสื่อมสลาย ที่เป็นสภาพเกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำกิเลส ทำให้หลับไหล ที่เป็น ไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสย มนต์ดำ เดรัจฉานวิชา กิเลสทำให้ลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นมนุษย์สัตว์สิ่งของ เดรัจฉานวิชา เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เกิดเป็น ตัวตนหลากหลาย เป็นมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ให้ร่างกายเหมาะสม เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้กับกิเลส ที่ทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทั้งหมด ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนอดทนเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รับรู้ถึงธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง มายังทุกจักรวาล มายัง ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทั้งหมด ธาตุทั้งหมดที่อยู่ในร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในทุกจักรวาล ที่อยู่ใน จักรวาลมนุษย์ ที่เป็นร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นร่างกายของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของที่อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำธาตุทั้งหมดมาจากทุกนิพพาน ทำให้ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ ทำให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นดวงกลมเป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษให้เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีอาหารของชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นพืช ไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ ไม่นำมาเป็น อาหารไม่นำมาเป็นเครื่องนุ่งห่มไม่นำมาเป็นยารักษาโรคไม่นำมาเป็นที่อยู่อาศัย ไม่นำมาเป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอไม่อยู่ใน บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของที่ทำให้เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นมิจฉาอาชีพ5ลักษณะที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษเป็นเรื่อง